ใครที่อยากได้รถ Fortuner ใช้เงินแค่ 99 บาทและรับประกันหลังการขาย 2 ปี 20,000 โลทั่วประเทศไทย อย่าพลาดคลิปนี้ครับลูกค้า ลุยครับ Toyota Fortuner ครับ ตัว Minor Change 2.4V นะครับ คันนี้ปี 21 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 70,000 โลนะ รถสวยๆ แบบนี้นะครับ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะ แล้วก็กระจังหน้า Fortuner Minor Change เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้า Bi-Beam LED แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกสวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวบอยพามาดูครับว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง ลูกค้าดูครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะ อันนี้คือแผ่นเพลทนะครับ ลูกค้านี่ โอเคนะครับ แล้วก็ลองมาดูคานหน้าครับนี่น็อตไม่มีขยับนะ ตัวลูกศรอยู่ครบตัว R อยู่ครบนะรูกลมกิ๊กเลยนะครับ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไปครับลูกค้าต่อนะฮะตัวล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กสีสวยๆแบบนี้นะ เป็นสีเทากันนะลูกค้าได้ยางเนี่ยเป็นขอบ 18 นะครับลูกค้ากระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมไฟเลี้ยวเป็นสีเดียวกับตัวรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มือจับเนี่ยเป็นโครเมียมนะ multifunction ตรงพวงมาลัยมาเรียบร้อย cruise control